อุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมานะครับจากผู้ชมเขาซื้อมาใช้งานเป็น metal detector หรือว่าเครื่องอุปกรณ์ตรวจจับโลหะนะครับ ซึ่งก็ ไม่น่าจะมีซื้อมาใช้แน่ๆสำหรับผมนะครับ ก็เป็นผู้ชมเขา ซื้อสั่งมาใช้งานแล้วเขาอยากให้ผมรีวิวนะครับ แบรนด์ของเขาก็จะเป็น XPOINTER นะครับ ก็มาพร้อมกับซองพกพากับตัวอุปกรณ์นะครับ ในแพ็กเกจที่ให้มาอีกนะครับ สำหรับลิงก์แล้วก็ราคาเนี่ยราคา 1,600 กว่าบาทนะครับ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นสายสำหรับคล้องเวลาพกพาใช้งานนะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นสายบันจี้ ล่ามไว้กันหล่นหายเนาะด้านหนึ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์ ด้านหนึ่งคล้องกับเอวหรือว่าเข็มขัดนะครับ Treasure Spot ก็อาจจะเป็น ค้นหาขุมทรัพย์อย่างเช่นบางอย่างที่อยู่ใต้ดินใต้ทรายนะครับ หรือว่าจมอยู่ใต้น้ำอะไรพวกนี้ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็กันน้ำประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น rubber pad หรือว่าเป็นจุกยางนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ออกแบบมาใช้จุกตรงนี้นะเขาก็ทำเผื่อมานะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้งาน เอาไว้จุกอะไรนะครับ แต่เขาก็ให้เป็นแบบนี้มา มีสาย USB เป็นไมโครกับ A นะครับ Type A ไปไมโครก็ใส่ชาร์จได้เลย แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ยังมีคู่มือแนะนำการใช้งานมาด้วยนะครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ อันนี้เป็น warranty card หรือว่าใบรับประกัน ซึ่งใช้งานกิจกรรมแบบไหนนะครับ แล้วก็ช่วงอายุที่ใช้งานอายุเท่าไหร่นะครับ ก็กรอกไปนี่เป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นลักษณะ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับของอุปกรณ์ ซึ่งแต่ละจุดนะครับตามตัวเลขที่มีอยู่นี้ มันทำหน้าที่เป็นอะไรบ้าง เขาก็จะบอกคร่าวๆไว้มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเยอรมันและอื่นๆด้วยนะครับผม ก็ สุดท้ายก็เป็นแบตเตอรี่ rechargeable ตัวนี้ บริษัทจะให้แบตเตอรี่ชาร์จใหม่ได้นะครับ ใช้ซ้ำได้เป็นแบรนด์ T Spy ความจุ 1,000 มิลลิแอมนะครับ จ่ายกระแส 9,000 มิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ เป็น USB charge นะครับ แบบแบตเตอรี่ 9 โวลต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเสียบชาร์จที่ตูดได้เลย ตอนชาร์จเป็นสีแดงนะครับ สว่างขึ้นมา พอเต็มแล้วมันจะเขียวก็ดึงมาใช้ได้เลย ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวอุปกรณ์มาพร้อมกับซองพกนะครับเหน็บข้างเอวหรือว่าติดกับเป้ติดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นซอง ไนลอนพร้อมกับโลโก้ XPOINTER ตรงนี้นะครับ แบบเสียบเข้าไปเฉยๆ แค่นี้เสียบพักไว้นะครับ แค่นั้น ด้านหลังจะมี belt loop MOLLE loop ร้อยเข็มขัดได้ห้อยกับเป้ได้นะครับ ก็จะ เสียบพกพานะครับคราวนี้เราลองมาชั่งน้ำหนักอุปกรณ์ตัวนี้ดูนะครับ แล้วถามว่า มันเอาไว้ทำอะไรmetal detector ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับ ตรวจจับโลหะโดยเฉพาะนะครับ น้ำหนักตัวอุปกรณ์เปล่าที่ 132 กรัม รวมแบตเตอรี่ 155 กรัม แล้วก็รวมซองพกด้วยนะครับ 201 กรัมนะครับผมก็มาดูกันเลยนะ สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ housing case ด้านนอกก็จะเป็นวัสดุ ABS พลาสติกนะครับ สี High Visible Orange หรือว่าสีส้มสว่างเลย ซึ่งถ้าลองวัดขนาดความยาวคร่าวๆดูแล้วกันตั้งแต่บริเวณท้ายเครื่องจนถึงปลายเนี่ยยาวที่ 24 เซนติเมตรหรือ 9.5 นิ้วนะครับ 9 นิ้วครึ่ง มีโครงสร้างแล้วก็ลักษณะเป็นทรงกระบอกทรงกรวยนะครับ โดยบริเวณปลายเนี่ยจะเป็นลักษณะคือเรียวกว่าบริเวณโคนด้ามจับนะครับ มันจะเล็กๆเรียวๆแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี mark บอกอยู่ว่าเป็น XPointer นะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับ ผิวก็จะเป็นผิวสากๆกันลื่นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างเครื่องจะมีปุ่ม control อยู่ 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มด้านหน้าจะเป็นปุ่มโดมนูนสูง พร้อมกับ nipple หรือว่าเป็นติ่งจุดขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถจะสัมผัสได้ คือไม่ต้องก้มไปดูก็เอานิ้วลูบได้ว่า อันนี้เป็นปุ่มด้านหน้านะครับ ส่วนปุ่มด้านหลังก็จะเรียบๆไม่มีอะไร สันด้านบนจะมีคล้ายๆ jimping กันลื่น ซึ่งสามารถจะจับในลักษณะนี้ได้ แล้วก็ยังมีไฟ LED นะครับส่องสว่าง เป็นไฟเตือนและไฟส่องสว่างขณะใช้งานด้วยนะครับ ในที่แสงน้อยหรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่แคบยากจะเข้าถึงมองเห็นยากก็จะมีไฟช่วยส่องและมีเสียงเตือนออกมาอีก บริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะมีสเกลวัดความลึกนะครับ ซึ่งปลายของอุปกรณ์จะบอกตั้งแต่เลข 1 นะครับ 2 3 แล้วก็สุดน่าจะเป็น 4 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นความลึกประมาณ 4 นิ้ว หรือราวๆ 10 เซนติเมตรหน่อยๆนะครับ ถ้าจิ้มลงไปในดินหรือว่าในน้ำเนี่ยก็จะจมลงไปนะครับ ตามความลึกก็เอาปลายแหย่ลงไปขณะใช้งานนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องลำโพงสำหรับให้เสียงออกมาขณะใช้งาน แล้วก็ตัวอุปกรณ์จะมีระบบ haptic ก็คือเป็นระบบสั่นนะครับ ก็คือสั่นพร้อมเสียงหรือว่าสั่นอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็เสียงสามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับโหมดได้ด้วย ท้ายจะเป็นฝาปิดพร้อมกับรูสำหรับร้อยเชือกสายล่ามตะกี้ที่เขาให้มา แล้วก็สามารถจะป้องกันฝุ่นและน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานก็เพียงแต่หมุนฝาท้ายสีดำนี้ออกจากกันนะครับ แยกออกจากตัว จะเห็นว่ามี O-ring สีแดงติดตั้งมาเป็น O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นนะครับ น่าจะกันได้ประมาณ IPX4 เป็นอย่างน้อยนะครับ ในสเปคของเครื่องเนี่ย ผมยังไม่ได้อ่านสเปคว่ามันกันเท่าไหร่ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาไม่ได้มีบอกไว้ แต่ว่าน่าจะกันละอองน้ำได้ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าใช้งานบางทีต้องโดนความชื้น หรือว่าอาจจะต้องสัมผัสกับดินกับอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ มีปัญหาว่าถ้าเกิดมีน้ำรั่วเข้าไปในระบบอาจจะเกิดความขัดข้องได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เขามีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ น้ำหนัก โอเค เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์จะมีซ็อกเก็ตสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็น contact อยู่ข้างใน พร้อมกับรางสำหรับประคองตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวอุปกรณ์สามารถจะป้องกันละอองน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับ การใช้งานก็เพียงแต่นำแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จเต็มแล้วใส่เข้าไปในตัวซ็อกเก็ตที่เห็นนี้นะครับ โดยหันส่วนที่เป็นหกเหลี่ยมใหญ่เนี่ยไปในช่องที่ใหญ่กว่านะครับ ใส่แบบทิ้งหัวลงแบบนี้เลย แล้วก็นำฝาปิดครอบแบตเตอรี่นะครับและกันฝุ่นเนี่ยกลับเข้าที่แล้วหมุนนะครับ ค่อยๆหมุนไปถึงระยะหนึ่งมันก็จะมีความตึงนะ เพราะตัว O-ring เองมันจับกับ เกลียวภายในนะครับ หมุนสุดแล้วก็ปิดฝาแค่นี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะพร้อมทำงานแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาใช้งานกันดูว่า อุปกรณ์ตัวนี้เขากดใช้งานยากน้อยแค่ไหนมาดูกันเลยครับผม สำหรับการใช้งานนะครับ เวลาเราใส่แบตเตอรี่ที่มีพลังงานเข้าไปแล้วนะครับ ปุ่มเปิดปิดคาดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้าที่เป็นปุ่มที่มี nipple ตรงนี้นะครับ ก็กดสวิตช์1ที เครื่องก็จะสั่นทำงานนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ขณะที่เราเอาเครื่องไปจิ้มกับวัสดุอื่นที่ไม่ใช่โลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหล็กอลูมิเนียมสเตนเลสนะครับไทเทเนียม หรือว่าจะเป็นโลหะมีค่าอย่างอื่น เช่นเงินทองอะไรเงี้ยใต้ดิน มันก็จะเกิดสั่นขึ้นมาหรือมีเสียงขึ้นมา ตอนนี้ผมจิ้มกับมือตัวเองไม่มีเหล็กนะครับ แต่ถ้าผมจิ้มกับโลหะ อย่างเช่น เป็นแกนเหล็กเนี่ย มันไม่ต้องแตะกันโดนนะ แค่ห่างประมาณหนึ่งเนี่ย ประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ย เครื่องก็จะสั่นแล้ว นะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าจ่อเลยมันจะสั่นแช่เลย ห่างแค่นี้ก็เจอแล้ว แสดงว่าถ้าเกิดอยู่ใต้ดินใต้ทรายใต้น้ำ เรามองไม่เห็นเนี่ย นี่ก็สั่น นี่ก็เป็นโลหะอยู่ข้างในนะครับ สั่นหมดเลย อันนี้ไม่สั่นเพราะว่าเป็นผ้า แต่ส่วนที่เป็นโลหะถ้ามีมันจะสั่นนะครับ เนี่ยห่างประมาณนี้ยังรู้สึกได้เลย นี่เป็นโลหะ อันนี้เป็นผ้านะครับ ถ้าเข้าใกล้แล้วมันก็จะสั่นหน่อยๆ นี่เป็นโหมดสั่นอย่างเดียวนะครับ เมื่อโดนกับโลหะ นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็น โหมดเสียงบ้าง 1 บีบนะครับ อันนี้ไม่มีโลหะ มีโลหะแค่แกนตรงกลางที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่มันมีโลหะอยู่ข้างในนี้ ตรงนี้ไม่ดัง เพราะเป็นพลาสติก แต่พอเข้าใกล้ส่วนที่เป็นวงจร มันก็ดังขึ้นมาเลยนะครับ ยิ่งใกล้ ยิ่งดังถี่ขึ้นนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นแกนทองแดงข้างใน มันก็ไม่ดังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันหนาแน่นพอนะ นี่แบบนี้ไม่ดังนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหนาแน่นพอมันจะดัง หรือว่าคัตเตอร์ที่เป็นสเตนเลสนะครับ อยู่ห่างๆไม่ดังนะ แต่เข้าใกล้ดังนะครับ ถึงจะเป็นพลาสติกหุ้มข้างนอกแต่ข้างในเป็นสเตนเลสไง สั่นด้วยดังด้วย อันนี้เป็นเสียงดังอีกโหมดหนึ่งนะครับ เนี่ยสมมติว่ามีบางอย่างอยู่ในทรายนะครับ แล้วผมก็ จิ้มลงไปหาสมบัตินะครับ ใบมีดสมมติมีใบมีดฝังอยู่ใต้ทราย เปลี่ยนเสียงบ้าง อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่ง อันนี้จะสั่นไม่มีสั่นนะครับ ดังอย่างเดียวมีแค่เสียง ไวมากนะครับ ไวมาก แล้วก็ ห่างจากวัตถุประมาณนิ้ว2นิ้วก็ดังแล้ว เห็นไหม ถ้ามันมีทรายกลบอยู่นะครับ เอาแหย่ลงไปในพื้นทรายแล้วลองหาดู ตรงไหนเป็นโลหะมันดังหมดเลยนะ ดังรัวๆแบบนี้คือเจอแล้วนะครับ สั่นอย่างเดียว สั่นพร้อมเสียง เสียงอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้งานแค่นี้เลยไม่ได้ยากนะครับ แล้วมีไฟส่องสว่างด้วย กดอีกทีนึงก็ปิดระบบนะครับ ไม่ทำงาน ก็เป็นเครื่องตรวจจับโลหะขนาดพกพานะครับ เป็นถือด้วยมืออย่างเงี้ยแล้วไปจิ้มจิ้มลงไปใน ทรายหรือว่าเป็นอย่างเช่นผนังสมมติผมเป็นช่างใช่ไหม ทำผนังแล้วบางทีมันมีตะปูมีแม็กมีอะไรติดอยู่ในไม้หรือเปล่านะครับ อยู่หลังผนังไหมอยากจะรู้มีเหล็กก็เอาเนี้ยไปจี้มันก็จะเจอว่าอยู่ตรงไหนประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือช่างก็ได้เป็นเครื่องมือสำรวจนะครับช่วยสำรวจก็ได้นะเครื่องตรวจจับโลหะแบบ เป็นแท่งถือแบบนี้นะผมเห็นฝรั่งบางคนเขาก็ใช้อยู่นะไปแตะแตะจี้จี้อยู่ในทรายแล้วไปขุดหาสมบัติริมชายหาดอ่ะโอ้ได้โทรศัพท์ได้อะไรมาอยู่นะเยอะอยู่นะครับ นี่ก็คือ เครื่องตรวจจับโลหะจากแบรนด์ XPOINTER นะครับผมเราเจอกันใหม่ episode หน้าย้อนหลังใน playlist ดูในรีวิวนะครับ Urban Gear แล้วก็ Power Tool นะครับเพราะว่าใช้แบตเตอรี่นะเป็นอุปกรณ์สำหรับสำรวจค้นหาและเป็นอุปกรณ์สำหรับช่วย ในการตรวจจับโลหะนะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.